อย่าให้เหลาเลย เดี๋ยวมันจะแหลม <laughs> สองคันนี้นี่ปีกสูงไม่เท่ากันนะคุณเห็นไหมแรงขึ้นอีกนิดนึง เสียง V สองมันเร้าใจ สิ้นเดือนนี้ผมไปซีมาแล้ว
ลูกนี้ไม่ส่งราคาให้เดี๋ยวผ่า
เขาบอก ไอ้หนูมึงพูดจาถูกใจพี่มากทำเลย สวัสดีครับ อะฮะ ผมเรียกว่า งงหากล้องไม่เจอเพราะว่าเมื่อกี้กำลังถ่ายอยู่อีกกล้องหนึ่งนะพี่เพชรจ้าแวะมาเยี่ยมนะครับคือตอนแรกเนี่ยเฮียเนี่ยก็คือสนิทกันอยู่แล้วนะแกก็เอ็นดูเราอยู่แล้วเป็นรุ่นพี่ที่อ่ากทนะครับกรุงเทพคริสเตียนด้วยนะครับนัดแนะอะไรเรียบร้อยเฮียเขาก็ได้มาถ่ายรายการอ่า What the Fast ของเฮียเขาใช่ไหมเราก็กะว่าเดี๋ยวแบบถ่ายของเฮียเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเฮียก็มาถ่ายของเราต่อปั๊บใช่ไหมปรากฏว่าถ่ายของเฮียเสร็จปุ๊บปุ๊บเฮียเขาก็กลับไปเลย เพราะว่าแบบเหมือนน้ำแตกแยกทางนะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วไปเลยนะครับแต่คดีแกรีบไป รับลูกคือคุยกันไปแล้วเดี๋ยวจะถ่ายสองสองอันไขว้กันแหละแต่ว่าคือพอดีน้ำลายน้ำลายจัดน้ำลายท่วมนะคือเปียกพื้นไปหมดนะก็เลยเดี๋ยวไปรอติดตามพี่เพชรจ้าในช่องของเฮีย What the Fast กันนะครับ
พี่พี่พูดถึงกทพี่บอกได้ไหมรุ่นรุ่นไหน
เฮ้ยอย่าให้อย่าให้เหลาเลยเดี๋ยวมันจะแหลม <laughs> วันนั้นผมไปเที่ยว
กัมบอล
กัมบอคือต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่ได้เที่ยวกลางคืนนะครับแต่ว่าวันนั้นนะมีงานปาร์ตี้ของกัมบอเราก็ไปนะพอไปเสร็จเนี่ยผมไปเจอรุ่นน้องกรุงเทพคริสเตียนเขาก็แบบเฮ้ยโอ้โหพี่แบบเออเป็นกรุงเทพกรุงเทพคริสเตียนด้วยเหรออะไรนู่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็ถามมันว่าเอ้ยนี่แล้วเราเรารุ่นอะไรนะแล้วผมเสร็จผมก็กดดูโอ้โหมันเด็กกว่ากูสิบแปดปี <laughs> มึงมาเที่ยวกลางคืนได้แล้วเหรอเนี่ยกูเพิ่งสามสิบต้นๆเองนะเฮ้ยมึงแอนนี่มึงสิบขวบเองเหรอ <laughs> วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรฝนตกทุกวันเลยต้องบอกว่าฝนตกช่วงนี้ก็ยังไงต้องดูแลนะฮะเอารถมาล้างกันด้วยไม่ให้ขาดนะครับถ้าว่าฝนตกแล้วคิดว่าไม่ล้างรถนี่ผิดนะฝนเนี่ยมีค่าเป็นกรดนะครับแล้วก็มีสิ่งสกปรกมากมายนะฮะจากละอองอากาศลงมาเยอะแยะนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยยิ่งต้องดูแลรถให้มากขึ้นนะฮะคุณเห็นตู้นี้ไหม เดี๋ยวบังอันนี้ก่อนโลโก้ถ่ายไม่ได้ ตู้นี้นี่ผมเพิ่งไปซื้อมาแบบเป็นงานแบบ antique เลยนะต้องเรียกว่ามีผู้ใหญ่ใจดีให้ผมมานะฮะใครเคยไปร้านนาฬิกาหรูอาจจะเคยเห็นบ้างแต่ว่าเราปิดโลโก้ไว้นะไม่ให้เห็นนะครับอ่าอันนี้เนี่ยคือพอดีว่าเขาเหมือนเหมือนเลิกแบบเลิกเลิกใช้แล้วเขาก็เอามาส่งมอบแบ่งปันกันต่อผมเอามาใส่ถ้วยรางวัลนี่ของผมนี่สิงคโปร์กลางปีใช่ไหม นี่ที่หนึ่งนี่สีทองนี่ที่หนึ่งหรือเปล่าใช่ไหม สีทองนี่ที่หนึ่งใช่ไหม เออเฮ้ยตอนไปแข่งตอนไหนได้ที่หนึ่งลืมเอ้ยต้องเรียกว่าสนาม street circuit นะครับกูดี้นี่ ไม่ธรรมดาต้องใช้คำนี้ดีกว่านี่ก็แชมป์ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ชนครั้งหนึ่ง เฮ้ยเดินผ่านเห็น จี ที ทู อาร์ เอส สองคันสองคันนี้นี่ปีกสูงไม่เท่ากันนะคุณเห็นไหม ปีกสูงไม่เท่ากันคันนี้เป็นอันนี้เป็นปีกของ Full Function นะมีเขาเรียกว่า Wing Race ขึ้นมาหน่อยก็สูงกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับอ่าอันนี้เป็นแบบเขาเรียก Salter Aero X Full Function ก็อันนี้ใครมี จี ที สาม อาร์ เอส หรือมีอะไรอย่างนี้อยากปีกสูงๆก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับบอกเลยว่ายกขึ้นมาประมาณสักช่วงประมาณสามนิ้วแต่ในรถเนี่ยโหมองเห็นชัดขึ้นเยอะใครอยากติดตั้งพวกนี้นะครับ จี สาม อาร์ เอส ก็ติดตั้งสั่งเข้ามาได้ราคาไม่แพงมากนะฮะโอ้ตอนนี้ต้องบอกว่าการเรียงรถแบบนี้เนี่ยนะครับความรู้สึกเหมือนพร้อมออกนะแต่ไม่เอาจริงคือไม่พร้อมออกไปไหนเลยเพราะว่าฝนตกหนักมากนะครับงานล่าสุดเราก็ไปร่วมนะของน้องเอิร์ธ เอ็ม เทค นะครับที่จัดที่สนามคลองห้าต้องบอกเลยว่าโอ้โหงานใหญ่จริงนะครับแต่สุดท้ายสรุปไม่ได้วิ่งเลยฝนตกกระหน่ำอย่างนี้ทั้งวันนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับสำหรับใครที่อยากจะเรียกว่าช่วงฝนตกเราก็ดูแลรถใช่ไหมซ่อมรถไปก่อนนะก่อนที่จะรอเวลาที่หลังฝนจะเป็นต้นหนาวนะคุณก็จะได้เฉิดฉายนะฮะอย่างเช่นรถคันนี้ฮะที่ส่งเข้ามานะฮะเตรียมตัวแล้วนะครับที่จะเฉิดฉายนะก็คือ Ferrari นะฮะแปดหนึ่งสอง Super Fast นะคันนี้บอกเลยติดตั้งท่อ Full Function ไปเรียบร้อยแล้วนะขอขอให้พูดถึงเรื่องท่อก็ต้องฟังเสียงปิดประตูก่อนที่ปิดประตูนี้ไม่ให้อะไรนะฮะผมขออนุญาตปิดประตูนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวถนนแถวนี้เขาจะแตกตื่นกันหมดนี่ แม่งดังขนาดนั้นท่อตัวนี้นะครับก็เป็นไทเทเนียมนะฮะของ Full Function นะครับดูปลายก่อนเป็นไง เท่ไหม ปลายเดิม <laughs> เพราะว่า <laughs> ท่อมันมีอยู่แค่ข้างในใช่ป่ะท่อเนี่ยเดี๋ยวนี้อันนี้มันเขาเรียกว่าปลายมันติดอยู่กับกันชนนะต้องบอกว่าปลายเนี่ยมันติดอยู่กับกันชนนะครับเราก็ส่วนท่อข้างล่างเนี่ยไปดูในในรีวได้ว่าเป็นยังไงติดตั้งยังไงนะครับก็คล้ายๆพวกรถเบนซ์สมัยนี้แหละมันก็มาจ่ออยู่แถวนี้นะครับพาฟังเสียง พาฟังเสียงดีกว่า อันนี้คือ ปิดวาล์วอยู่ปิดวาล์วอยู่นะ อ่ะลองเบิ้ลดูเบาๆเบิ้ลเบาๆ อ่ะได้ยินเสียงไหม อ่ะเบิ้ลเบิ้ลแรงขึ้นอีกนิดนึง โอเคอันนี้อันนี้วาล์วปิดอยู่นะครับอันนี้วาล์วเปิด อ่ะเบิ้ลเบาๆ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวปิดอีกที นะเปิด เปิดแรงๆเลย อุ้ย เสียง วี สอง มันเร้าใจอ่าโอเคพอพอพอนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดอันนี้เห็นไหม idle จากเงียบๆอยู่นะฮะ เงียบๆอยู่นะ กดสวิตช์ ได้ยินเลยนะดังขึ้นเลยนะอันนี้ปิดงึบ นะ สุดยอดนะฮะต้องบอกเลยว่าข้างบ้านไม่ด่าแน่นอนนะเพราะว่าช่วงรอบต่ำๆหรือ cold start เราก็สามารถปิดได้นะครับต้องบอกว่าโหผมอยากให้คุณจับน้ำหนัก หนักอึ้งนะนี่รีโมทนี่ทำจากทำจากอะไรวะเนี่ยอลูมิเนียมเหรอเนี่ยหนักมากนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าผลงานคุณภาพไทเทเนียมของ Full Function อีกแล้วครับท่านนะครับ โฟร์ เอส สร้างสรรค์ไม่ใช่ เอฟ เอฟ สร้างสรรค์ผลงานดีท่อมีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะฮะ ด้านในนะวันนี้ผมบอกเลยว่าเรากำลังปลุกแบบกระแส เจ ดี เอ็ม แบบสุดฤทธิ์สุดเดชเริ่มจากซ้ายมือก่อนเลย เอส สิบห้า Vertex Edge แท้นะฮะทั้งคันคันนี้สรรสร้างโดยทีมงาน เอฟ เอฟ นะฮะอีกแล้วครับท่านนะอู่สีทำสีเสร็จหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอพามาดูก่อนได้ไหมหน้าเครื่องคันนี้เป็น เอส สิบห้า คันเดิมที่เคยเห็นเป็นสีเทานั่นแหละนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจัดเรียงกันใหม่เพราะว่าอันนี้พวกอู่เด็กเฮี้ยเขาทำมานะครับยังไม่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจัดเรียงใหม่นิดนึงนะแล้วก็ของแต่งอะไรเนี่ยก็เอาแบบนี้แหละนะจะได้แบบว่าคงความแบบ เก้าสิบ ไว้นะฮะแต่จริงๆรถเนี่ยมันไม่ได้ขายช่วง เก้าสิบ นะคันนี้มันปี สองพัน กว่านะครับ อาร์ สามสี่ นะต้องเรียกว่าตอนนี้แม่งทำรถ เจ ดี เอ็ม กันแบบหวานหวานหวานเจี๊ยบนะฮะนี่คันนี้พี่เพชรจ้าเพิ่งมาถามว่าเฮ้ยเออนี่เราต้องขาย เจ ดี เอ็ม เหมือนกันนะต้องบอกเลยว่าหลายคนไม่รู้ว่าทำได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะผมพาคุณดูนี่ดีกว่าเรื่อง fitment นะครับสำหรับคนที่ต้องเรียกว่าเคยมีประสบการณ์เปิดอู่สีที่อเมริกามานานกว่า สิบ ปี คุณมาดู fitment รถผมก่อนเป็นไง รถโป่งแบบ โป่งแบบอย่างเงี้ย หาไม่มีแล้วนะฮะแบบนี้เห็นไหม ไม่มีแล้ว แก็บร่องรอยกันชนแบบนี้นะฮะต่อเชื่อมดูด้านข้างเป็นไงดูรอยเชื่อมกับประตูโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเรื่อง body เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนใส่ใจนะรายละเอียดของเรื่อง body มาก
เหมือนไม่ใช่รถเลยพี่
นะ อ่านี่คือแบบ <laughs> เป็นคนใส่ใจรายละเอียดเรื่อง body นะฮะเรียกว่าหน้าตาแทบไม่สนเอ้ยไม่ใช่ <laughs>
หน้าตารถ
หน้าตาของรถสนที่ต้องสนนะฮะวันนี้ก็ยังมีซ่อมบำรุงนะครับกันอยู่เรื่อยๆนะฮะคันนี้ก็รถนะ speed sensor นะครับพังเข้ามานะ Cayman ก็ต้องบอกว่า เก้าแปดเจ็ด ก็มีอายุการใช้งานนานพอสมควรแล้วนะครับช่วงนี้เนาะพอน้ำท่วมใช่ไหมใครไปลุยไปอะไรมาก็เดี๋ยวก็ เอ บี เอส พังนะครับ speed sensor พังนะครับผ้าเบรกนะยังไง ยังไงอย่างเงี้ย อะไรอะไร
คาราบาว
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย just ฮันละอย่างเงี้ย รถเสียรถอะไรก็ just ฮันละยังไงอะไรนี่คืออะไร
โดโดโด
เอ อโห แต่คาราบาวนี่เด็ดนะใช้ได้ <laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้ฝั่งนี้อ้อโหคุณลืมไปได้ไงรถเรานะฮะเตรียมตัวพร้อมแล้วที่ออกเดินทางนะครับรถแข่งของเราเอาไปเขาเรียกว่าสตาร์ท warm เสียงเล่นๆนิดหน่อยนะเออ test ช่วงลงช่วงล่างหน่อยนะฮะที่สนามพีระนะครับวันเสาร์นี้นะครับเขาเรียกว่า full team นะไปชุดใหญ่ยาง wet race อะไรพร้อมหมดนะฮะเอาไปโชว์เฉยๆนะไปโชว์เฉยๆยังไม่ได้ร่วมรายการอะไรนะครับปีนี้นะก็ต้องบอกว่า กระแสฝนตกอย่างนี้นะครับใครมีเวลานะก็เอารถเข้ามาดูแลมาบำรุงรักษาช่วงนี้เพราะว่าไม่ใช่ช่วงที่คุณจะเฉิดฉายเพราะว่าไป rest area ก็ฝนตกนะครับไปสนามก็ฝนตกนะจะไปมีต้อง meeting อะไรก็ฝนตกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะแก่การซ่อมรถบำรุงรักษานะครับใครที่อย่าปล่อยเวลาต้องบอกว่าอย่าปล่อยเวลานี้ไปให้เสียเปล่านะครับอ่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยควรจะดูแลรักษารถของคุณแล้วก็ดูแลรักษาในที่ที่มันปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอแบบหน้าหนาวมาปุ๊บเฮ้ยเจ้ารถมาซัดพังอีกแล้วนะครับพังอีกแล้วไม่ได้นะครับยังไงรอติดตามนะครับอ่าวันเสาร์นะน่าจะเป็นคลิปต่อๆไปหลังจากนี้เนาะอีกไม่รู้อีกกี่คลิปนะฮะก็รอเฝ้าดูแล้วกันเดี๋ยวเราจะมีงานกิจกรรม Track Day ที่ทีลาเซอร์กิตนะครับยังไงมีอีกรอบหนึ่งปลายปีบุรีรัมย์นะก็ติดต่อเข้ามานะครับเอ้ยไม่ไปสิ้นเดือนนี้ผมไปซีมาแล้วผมไปซีมาแล้วแต่สรุปรถไม่ได้ไปแล้วทำไม่เสร็จคือต้องบอกงี้ไหนๆเล่าเรื่องนี้แล้วเล่าให้ยาวเลยคือพอเป็นรถที่เป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทุกวันนี้อะไหล่เนี่ยบางส่วนเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อยมีนะอย่างเช่นจากการจะทำ อาร์ บี ยี่สิบหก เนี่ยต้องบอกเลยว่าอะไหล่ญี่ปุ่นมันไม่ค่อยสู้ละนะครับจะทำ เจ็ดแปดร้อย ม้าเนี่ยคือมันไม่สู้มือนะเราก็ต้องไปใช้อะไหล่อย่างวาลเฟอร์เรียอย่างพวกอะไรพวกนี้เราต้องไปซื้อที่อเมริกานะครับการซื้ออะไรที่อเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วเราสั่งของจากอเมริกามาถึงเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณอาทิตย์กว่าเท่านั้นเองแต่ในประเทศมันเนี่ยกว่ามันจะส่งเนี่ยโคตรนานเลยนะครับทำให้รถของเราคงเสร็จไม่ทันนะครับงานซีมาเพราะว่าจริงๆมันต้อง confirm spot กันประมาณเดือนนี้แล้วแหละนะครับตอนแรกของผมก็โตโยแหละแต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วคลิปที่แล้วก็กลายเป็น clickbait ไปนะคือกลายเป็น clickbait ไปแต่ว่าผมยังไปอยู่ฉะนั้นทุกคนได้ดูซีมานะฮะ กันแบบจังหนับต้องบอกอย่างนี้เลยผมไปแน่นอนนะครับแล้วก็คือระดับ Goody K ไปเนี่ยก็ผมก็ต้องบอกว่าเขาก็คือวุ่นวายกันหมดนะปูพรมแดงกันบอดี้การ์ดเดินกันแบบยุบยับยุบยับอะไรอย่างเงี้ยนะครับสบายใจได้เลยว่าคุณได้เห็นแบบว่ารถแบบเจ๋งๆเด็ดๆอะไรแบบแบบ วี ไอ พี สุดๆแน่นอนนะฮะ ถ้าฝนไม่ตกวันนั้น <laughs> ซีมาเคยฝนตกครั้งหนึ่งเขาเขามีนอกและในอ่าแต่จุดที่รถเด็ดๆมันจะอยู่ข้างนอกอ่าก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับก็เร็วๆนี้งานซีมาก็เริ่มต้นเดือน November นะครับห้า หก เจ็ด แปดนะห้า หก เจ็ด แปดพฤศจิกายนคุณเตรียมตัวไว้เลยนะคุณจะได้ดูคลิปตั้งแต่วันที่หนึ่งมันเป็นไปได้ไง <laughs> ตุลาถึงตุลาอะไรแม่งเยอะเร็วไม่ใช่ก็คงได้ดูก่อนวันที่คืออันนี้เดี๋ยวทำให้แบบเร็วๆเลยเหมือนกัมบอคือคือซีมาปุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วไปเลยนะฮะแล้วอันนี้ผมบอกเลยว่าช่องอื่นน่าจะไม่มีนะเหมือนกัมบอช่องอื่นก็ไม่มีฮะเดี๋ยวนี้คนดูดูทูบเขาชอบแบบเบื่อเดี๋ยวดูช่องนั้นก็ดูเห็นแล้วอันนี้ก็เห็นแล้วไปถ่ายงานเดียวกันผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเพจ Goody K เราจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะฮะคือหลังจากนี้เนี่ยมีวางแผนไว้แล้วว่าจะทำคลิปเป็นแนวแบบอะไรนะติดตามทั้งวันใช่ไหมก็คือตั้งกล้องเลยตั้งกล้องดูเลยว่าแบบวันวันวันทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมเตรียมกล้องไว้ในห้องนงห้องน้ำหมดแล้วจะดูผมขี้ผมเยี่ยวเป็นแบบลินปิง <laughs> หมูเด้งหมูเด้ง ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือคือหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยากรู้ว่าวันๆเนี่ยแบบอันนี้คือเหมือนเราก็เราก็นัดกันมาเพื่อถ่ายคลิปใช่ไหมเออแต่ว่าอยากรู้ว่าชีวิตประจำวันเลยทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากนะชีวิตผมไม่ได้เป็นส่วนตัวอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ต้องบอกจริงๆว่าเกรงใจคนตัดเพราะว่าพูดคำหยาบเยอะมากคนตัดด่าโทรศัพท์ก็ด่ากันไปด่ากันมานะครับเขาเรียกว่าบางทีการ express นะฮะอารมณ์ออกไปในทางคำพูดเนี่ยมันแบบว่ามันทำให้งานเดินไวขึ้นอ่าขับเคลื่อนขับเคลื่อนด้วยคำหยาบเล็กๆน้อยๆนะสมมุติแบบว่าอันนี้เสร็จหรือยังเขาก็บอกอ๋อยังเลยครับแล้วบอกเฮ้ยนี่แม่งเมื่อไหร่จะเสร็จวะอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเร็วขึ้นนิดนึงนะเร็วขึ้นนิดนึงนะฮะเราต้องรุนแรงแล้วก็แน่นไปด้วยเงินคือด่าเสร็จแล้วจ่ายด่าเสร็จแล้วจ่ายเงินเงินก็จะงานก็จะเดินนะงานก็จะเดินนะครับอ่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
แต่ส่วนใหญ่น้าเป็นมาสแตงหมด
อ่าใช่นะเขาจะเล่นรถเมกัน
เออเออเอองั้นฝากถามหน่อยสิในเมื่อเราเนี่ยซ่อมได้ทุกอย่าง
ครับ
หมายถึงว่ารถคลาสสิกก็ท
ทำได้
ำว่างนะ
ชอบชอบ
รถเยอะมากเลยนะแล้วก็ทำไปเรื่อย
อ่ามันก็จะใหญ่กว่าถ้าพี่เพชรจ้าดูอยู่มันจะอ้วนอ้วนตับ
อืม อ่า มันอ้วนมากมันอ้วนมาก
ใช่ เจ้าสำนักผมไปซื้อมา
ไปขอซื้อรถเจ้าสำนักมาว่ากันเถอะ
อ่า ใช่ครับเอาจริงงานญี่ปุ่นเนี่ยกับงานไทยผมว่าบางทีงานไทยทุกวันนี้นะ
คือรถแบบนี้คุณก็ service ได้
อ๋อได้เลยได้เลยได้เลยเราก็บอกเขาว่าพี่ไม่ต้องห่วงอยากเห็นมันเมื่อไหร่พี่มาที่นี่ได้ตลอดผมแบบผมจะเก็บมันไว้อย่างดีผมไม่ใช่พ่อค้าอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าก็เลยได้เพื่อนเพิ่มคนหนึ่ง
อ่า
ได้เพื่อนเพิ่มคนหนึ่งที่แบบแม่งแม่งรักรถมากอะไรเงี้ยอืม
แต่ของของแต่งครบเลยนะ
ครบเลย
เนาะ
ไม่มีอะไรไม่มีคันนี้เครื่องเป็นจุงครับ
เออ
แบบเลมอน
ข้อแตกต่างของมัน
ก็มีเรื่องของช่วงล่างกับระบบดักอากาศนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง
อ๋อคือไม่ได้แตกต่างกันเยอะ
ไม่ได้แตกต่างเยอะเลยตอนนี้เขา
เป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง
เขาเรียกที่นี่เป็นนักการเรียนเกษตรนวมินทร์แล้วพี่
อ้าวเหรอ
อ่าใช่
อ่า
คือต้องเรียกว่าเราซ่อมได้หมด
ไปใช้บริการ
ใช่เลย เวลา ถูก
มายังไงวะเนี่ย
อันนี้อันนี้สปอนเซอร์ใหญ่เลย
สปอนเซอร์ใหญ่เลยเหรอ
นี่ไงพี่ไปถามมา
เคยดูการซ่อมรถ
ครับ
ของทาง บูดี้
ครับ
แม็กลาเรนคันหนึ่งเหมือนจะมีปัญหาที่ไปแก้มาหลายอู่แล้วแม่งแก้ไม่จบ
ครับ ครับ
สุดท้ายมาจบที่นี่ได้
ใช่ใช่
ค่อยๆทำไป
เพราะว่าไม่มั่วเราเนี่ยปั๊มติ๊กแม่งอยู่ในนี้ ใช่
โอ้โห
ก็เรียกว่าแบบอย่างเงี้ยเป็นงานที่แบบต้องพูดไว้ว่าศูนย์เขาก็ไม่ทำ
คันนี้ก็คือคันที่พอลวอลเกอร์
ใช่ใช่
ขับแล้วก็จากโลกเราไปวันนั้น
จากโลกเราไปสีนี้เลย
สีนี้เลย
อันนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่
ว่าไง
เขา เราก็รบกวนทำราคาให้หน่อยผมก็ส่งไปเลย
อ่า
ห้าแสนห้าหมื่น
อ่า
เขาบอกอ้าวไม่ใช่ว่าเอาราคาให้ดูแล้วจะต้องถูกกว่าเหรอ
เอออ่าแบบจะได้ปรับราคา
ใช่ไหม อ่าเราบอกก็พี่พูดไปเองว่าผมน่าจะทำได้ดีกว่าแค่นั้น แพงกว่า
<laughs> ลูกนี้ไม่ส่งราคาให้ดีกว่า
เขาบอก ไอ้หนูมึงพูดจาถูกใจพี่มาก
อ่า
ทำเลย
ทำเลย
อ่าขอต่อห้าหมื่นอะไรเงี้ยอ่า
ฟิล์มใสจะดีกว่าไหม
กันรอยใช่หนากว่าเยอะอ่าดีกว่า
กันได้ทุกสิ่งอย่างทั้งหิน
ใช่ใช่
ทั้ง กระถางต้นไม้เวลาไปเฉียวเบาๆบางๆก็กันได้
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so serious?